สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Appserv ที่ใช้ในการเขียนโค้ดนะครับอันดับแรกเราเข้าที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Appserv กดไปที่อันแรกเลยครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดครับ แล้วกดดาวน์โหลดอีกทีนึงครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็กดตรงที่รูปโฟลเดอร์นะครับ แล้วกดเข้าไปเลยครับ แล้วกดดับเบิลคลิกไปเลยครับ ทีนี้เราก็กด next นะครับ แล้วก็กดว่า I agree ฉันเข้าใจนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการบอกว่าเราจะเอาโปรแกรมนี้ไปลงที่ ที่ไหนในโฟลเดอร์นะครับ ผมจะเลือกเป็น Drive C นะครับ กด next ต่อครับ กด next ครับ แล้วก็อันนี้เลือกรหัสผ่านของเราที่เราจำได้นะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสอีกทีหนึ่งครับ กดดาวน์โหลดครับ ขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับ แล้วกด finish ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการดาวน์โหลดโปรแกรม Appserv นะครับ ขอบคุณครับ